10 นิสัยของนามิที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงนามิแล้วก็ ผมว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน น่าจะนึกถึงตัวละครที่เป็นต้นหนเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงเรื่องหลักๆที่นามิจะชอบทำในเนื้อเรื่องแล้วก็ นามิก็ดูจะเป็นคนที่ชอบทำเพื่อเงินแล้วก็เห็นแก่เงินเป็นอย่างมากเลย แต่ว่านามิเองเนี่ยก็ดูจะเป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน จึงมีหลายครั้งที่จะชอบมีคนเอานามิมาเปรียบเทียบกับโรบินว่าใครจะเป็นคนที่ดีมากกว่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วทั้งนามิกับโรบินเนี่ยก็เป็นคนดีกันทั้งคู่ และทั้งสองคนนี้ก็มีอดีตที่น่าเศร้าเหมือนกัน และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันว่านิสัยจริงๆแล้วของนามิเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นามิเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องของตำนาน อย่างที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านน่าจะทราบกันดีว่า นามินั้นจะเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นก็เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเรื่องของตำนานหรือว่าเรื่องเล่าอะไรต่างๆ นานาที่แบบว่าเล่าต่อกันมาเนี่ย นามิก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ดูไม่ค่อยสนใจมากสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของผลไม้ปีศาจกับสกายเปียเนี่ย ตอนแรกนามิรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงแล้วก็แบบว่าไม่ได้สนใจ โอเค แต่ว่าเรื่องผลไม้ปีศาจเนี่ยพอนามิได้เห็นลูฟี่ว่ามีพลังจากผลยาง แล้วก็เห็นบากี้ที่แบบสามารถแยกส่วนได้ นามิก็โอเค เชื่อว่าผลไม้ปีศาจเนี่ยมีจริง ต่อจากนั้นพอกลุ่มหมวกฟางได้เดินทางไปถึงยังสกายเปียเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันก็ทำให้นามิรู้สึกเชื่อว่าโอเคสกายเปียนั้นมีอยู่จริงเกาะแห่งท้องฟ้ามีอยู่จริงประมาณนั้น หลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของเจอร์มา Double Six ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปอย่างมาก แต่ว่านามิก็ยังคงไม่เชื่อว่ามีตัวตนอยู่จริง จนมาได้เจอกับของจริงที่ว่าโอเคนะซันจิก็เป็นครอบครัวของวินสโมกที่แบบว่าเป็นเจอร์มา Double Six ด้วย พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจนนามิได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆต่างๆ นานามากมายไปพร้อมกับพวกกลุ่มหมวกฟาง นามิก็ได้เริ่มที่จะเปิดใจรับเรื่องแปลกๆพวกนั้นแล้วก็เชื่อในคำพูดบางคำหรือว่าเรื่องเล่าอะไรบางเรื่องประมาณนั้นด้วย ต่อมากับอันดับที่ 9 นามิเป็นคนที่ขี้กลัวเป็นอย่างมาก สืบเนื่องจากในช่วงก่อน time skip เนี่ยจะมี 3 กระจอกแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางใช่ไหมครับ ก็คือจะมีนามิชอปเปอร์แล้วก็อุซปทั้ง 3 คนนั้นดูจะขี้กลัวคล้ายๆกันเป็นอย่างมาก และที่สำคัญก็คือจะชอบเลี่ยงการต่อสู้ จริงๆ แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่ของนามิเองเนี่ยก็ไม่ได้มีไว้ต่อสู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเธอเป็นต้นหนเรือ มีเอาไว้เพื่อดูทิศทางลม เอาไว้ดูทางของเรือการเดินทางทั่วไป แต่การเป็นโจรสลัดที่ต้องออกไปท่องโลกกว้างเนี่ยก็คงจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ว่าต้นหนเรือของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็ไม่ค่อยชอบในการต่อสู้มากสักเท่าไหร่ เพราะว่าพลังในการต่อสู้ของเธอเนี่ยไม่ค่อยสูงนัก ถึงแม้ว่าตัวนามิเองเนี่ยจะมีอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็พวกลูกเล่นอื่นๆ อะไรต่างๆ นานา แต่สิ่งของเหล่านั้นมันก็มีขึ้นเอาไว้เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นกำลังในการต่อสู้ด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ต่อมากับอันดับที่ 8 นามิจะชอบสั่งสอนคนอื่นๆราวกับว่าเธอนั้นเป็นกัปตันของเรือ นามิจะแสดงออกอยู่บ่อยมากเลยในตอนที่เธอเนี่ยได้ไปเขกหัวเพื่อนๆของเธอเพราะว่าพวกเพื่อนๆของเธอเนี่ยทำตัวไร้สาระทำตัวไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นหรือว่าทำผิดแผนถ้าจะให้พูดว่าคนในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยคุยกันยากหรือว่าคุยกันแบบว่าพูดกันคนละภาษาอะไรประมาณนั้นก็ได้เพราะว่าบางทีนามิพูดไปแล้วเนี่ยซันจิโซโลกับลูฟี่ก็ดูจะไม่ค่อยฟังอะไรมากสักเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าใช้ความรุนแรงกันนิดหน่อยแต่การที่นามิทำแบบนี้เนี่ยมันก็ดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าจะได้เป็นการช่วยเตือนเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยยิ่งถ้าเกิดว่าไม่เตือนเพื่อนๆในกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ในอนาคตประมาณนั้นต่อมากับอันดับที่ 7 นามิไม่เชื่อใจพวกโจรสลัดแน่นอนว่านามิเนี่ยมีความทรงจำแย่ๆไม่ค่อยดีในวัยเด็กมากสักเท่าไหร่นักจากหมู่บ้านโคโคยาชิในตอนที่พวกอารองเนี่ยมาบุกโจมตีและทำลายจากเหตุการณ์นั้นจึงทำให้นามิไม่เชื่อใจพวกโจรสลัดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวจนพวกกลุ่มหมวกฟางหรือว่าพวกลูฟี่นี่แหละมาทำให้นามิเปิดใจว่าแบบจริงๆแล้วคนที่ดีๆเนี่ยมันก็มีอยู่นะถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อด้วยโจรสลัดแล้วก็จะให้มันมีจิตใจดีแบบลูฟี่เนี่ยก็คงจะยากเอามากๆก็ถือว่าเป็นโชคดีของนามิแล้วที่ได้มาเจอกับพวกลูฟี่แล้วก็ได้ลูฟี่เนี่ยช่วยเหลือเอาไว้และจัดการกับพวกอารองยิ่งตอนที่ลูฟี่จัดการกับอารองได้เนี่ยผมยิ่งรู้สึกว่าแบบ สะใจมากๆต่อมากับอันดับที่ 6 นามิไม่ชอบแมลงเรื่องการกลัวแมลงของนามิเนี่ยก็ไม่ได้มีสาเหตุมาจากอะไรเลยมันคือเธอไม่ชอบแมลงเองและยิ่งถ้าเป็นแมงมุมด้วยแล้วเนี่ยนามิจะกลัวหนักเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยคือมันมีตอนนึงที่แบบว่ามันเหมือนทุกคนต้องเข้าไปช่วยกันในป่าอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะแล้วแบบตามหาของแต่ว่านามิเนี่ยดันไปเจอกับแมงมุมจึงทำให้นามิในตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับว่าคนไร้ประโยชน์ไปเลยทีเดียวเพราะว่าเธอเนี่ยไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อๆไปประมาณนั้นต่อมากับอันดับที่ 5นามิเป็นคนที่ชอบเงินเป็นอย่างมากจริงๆถ้าเกิดว่าจะให้บอกว่านามิทำทุกอย่างเพื่อเงินเนี่ยมันก็คงจะไม่เวอร์เกินไปแต่ก็คงไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเงินขนาดนั้นจริงๆหรอกจริงๆแล้วคงไม่ได้มีแค่นามิที่ชอบเงินมันต้องมีใครอีกหลายๆคนเนี่ยชอบเงินเหมือนกันเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเงินสามารถซื้อได้แทบทุกอย่างเลยเพราะว่าในตอนนี้ขนาดปัจจัย4เนี่ยก็ยังต้องใช้เงินซื้อเลยซึ่งก็คืออาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคอันนี้แค่สิ่งที่จำเป็นนะและลองคิดภาพถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากได้อะมันก็ต้องใช้เงินซื้อเหมือนกันต่อมากับอันดับที่ 4 นามิเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านลองสังเกตกันให้ดีๆแล้วก็นามิเนี่ยดูจะเป็นคนที่ร้องไห้ในเนื้อเรื่องบ่อยที่สุดละมั้งแต่การที่นามิร้องไห้เนี่ยในทุกๆ ครั้งมันก็จะมีเหตุผลแล้วก็เหตุการณ์อะไรที่มันสำคัญต่อตัวเธอหรือไม่ก็ต่อเพื่อนของเธอเสมอๆนั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แสดงให้เห็นว่านามินั้นเป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้านามิรักและเอาใจใส่ใครมากๆแล้วก็เธอก็จะตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้นเสมอๆ ยกตัวอย่างเช่นคนในกลุ่มหมวกฟาง นามิก็จะคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคนในกลุ่มหมวกฟางบางคนก็จะแบบว่าทำตัวไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเช่นลูฟี่นั่นเอง ในบางครั้งที่สถานการณ์มันดูจะคับขันจริงๆเนี่ย นามิก็ต้องเตือนลูฟี่ว่าอย่ากินอาหารหมดนะ เพราะว่าเพื่อนๆบนเรือเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยประมาณนั้น และนามิเองเนี่ยก็เป็นคนที่รักเด็กเป็นอย่างมากเลย เธอจึงโกรธในการกระทำของซีซ่าเป็นอย่างมากเลยที่ว่าซีซ่าเนี่ยทำการทดลองอะไรที่มันไม่ดี ต่อมากับอันดับที่ 3 นามิจะชอบหว่านเสน่ห์ อย่างที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านทราบกันดีว่า นามินั้นเป็นตัวละครที่สวยน่ารักและมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก เมื่อเวลาที่นามิมีของที่อยากจะได้แต่ว่าไม่อยากจะใช้เงินในการซื้อสิ่งสิ่งนั้นมาเนี่ย นามิก็จะใช้เสน่ห์ของเธอในการไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน หรือไม่ก็พูดคุยกับคนคนนั้น แล้วก็ขอสิ่งของนั้นๆมา มันก็ดูจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับคนหน้าตาดีที่จะใช้เสน่ห์ของตัวเองเนี่ยในการหลอกล่อคนอื่น และในหลาย ๆ ครั้งนามิก็ดูจะใช้เสน่ห์ของเธอในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่สำหรับซันจิที่หลงเสน่ห์นามิอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นคงไม่ต้องพูดถึงเลยที่ว่าซันจิทำทุกอย่างเพื่อนามิจริง ๆ ไม่ว่านามิจะสั่งให้ซันจิทำอะไรซันจิก็จะทำตามแต่โดยดีแบบว่าไม่บ่นสักคำเลย ต่อมากับอันดับที่ 2 นามิเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ จริง ๆ แล้วจะใช้คำว่าปากไม่ตรงกับใจก็คงอาจจะไม่ค่อยถูกความหมายสักเท่าไหร่นะ ผมจะขอยกตัวอย่างประมาณว่านามิเนี่ยช่วยเหลือคนคนนึงเอาไว้ แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะ อยากจะได้อะไรตอบแทนไหม นามิก็ตอบกลับไปว่าเออเนี่ยไม่อยากได้หรอก แต่จริงๆแล้วนามิเนี่ยอยากจะได้เงิน ก็คือแบบว่าอยากจะได้เงินเยอะๆเลยแหละ ถ้าเกิดว่าจะถามผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติไหม ผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ปกตินะ เพราะว่าเวลานามิช่วยเหลือใครก็ตามทีเนี่ยมันดูจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลย ยกตัวอย่างเช่นตอนสกายเปียที่พวกลูฟี่เนี่ยไปจัดการกับเอเนลได้ หลังจากนั้นคนที่อยู่บนสกายเปียก็แบบว่าขอบคุณพวกกลุ่มหมวกฟางมากๆเลย จากนั้นพวกเขาก็ได้ให้ของตอบแทนกลุ่มหมวกฟางมาเป็นเงินกับทองคำมากมายเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าถามกับนามิว่าเงินทองพวกนั้นเนี่ยมันพอไหมนามิก็คงจะตอบกลับมาว่าพอ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาให้ทองคำมาเพิ่มอีกเนี่ยนามิก็คงจะตอบกลับมาว่าเออก็ดีเหมือนกันนะที่ให้เพิ่ม และเราก็มาอยู่กันกับอันดับที่ 1 นามิเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยผมก็คงหงุดหงิดแหละครับ เพราะว่าการอยู่กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไอเรื่องของดีก็คือแบบว่ารักกันสามัคคีกันดีมากๆเลย แต่เรื่องที่ไม่ดีก็คือพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยบางทีก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมากสักเท่าไหร่ คือแบบเวลานามิสั่งอะไรสั่งอะไรไว้อย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าทำในทางตรงกันข้ามตลอดเลย ซึ่งลูฟี่นี่ดูจะเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะชอบทำอะไรตามใจเสมอๆ อย่างตอนนั้นมันมีเกาะเกาะหนึ่งที่แบบว่าดูจะไม่ค่อยน่าไปมากสักเท่าไหร่ นามิก็เลยบอกว่าเออ งั้นเราไปที่อื่นกันดีกว่า แต่ทีนี้ลูฟี่ดันบอกว่าเกาะนั้นเนี่ยมันน่าผจญภัยมากๆเลยจึงทำให้ทุกคนเนี่ยต้องเดินทางไปยังเกาะเกาะนั้น ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe และสามารถเลือกชมวิดีโออื่นๆของผมกันได้ที่ playlist เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่ม สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Page ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ